เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ ตรวจธนบัตรปลอมได้แค่นำไปขูดกระดาษจริงหรือ ผมนายเอ๊ะจะพาคุณไปหาคำตอบเองครับ เทศกาลตรุษจีนเงินสะพัดมากมายเลยแหละครับพ่อค้าแม่ขายหลายท่านอาจจะกังวลว่าจะมีธนบัตรปลอมปะปนมาแต่ว่าในโลกโซเชียลกลับมีการแชร์กันว่าสามารถตรวจธนบัตรปลอมได้ด้วยการนำไปขูดกับกระดาษหากมีสีหลุดออกมาแปลว่าธนบัตรนั้นเป็นของจริงเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นข่าวบิดเบือนครับเพราะสีของธนบัตรปลอมบางฉบับอาจหลุดติดกับกระดาษได้เช่นกันจึงทำให้ได้ผลลัพธ์คลาดเคลื่อนและไม่ถูกต้องได้ครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับข้อเสียของการตรวจสอบด้วยวิธีการขูดกับกระดาษนี้จะทำให้หมึกพิมพ์เส้นนูนที่อยู่บนเนื้อกระดาษจะหลุดลอกและแบนราบครับความคมชัดของลวดลายเส้นนูนบนธนบัตรก็จะเสียหายด้วยแหละครับและทำให้ธนบัตรชำรุดไม่สามารถนำไปใช้หมุนเวียนต่อไปได้นะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงแนะนำวิธีตรวจสอบธนบัตรง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอนด้วยการสัมผัสยกส่องพลิกเอียง สัมผัสธนบัตรจะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามีความทนทานไม่ยุ่ยง่ายเหมือนกระดาษทั่วไปหากสัมผัสที่ตัวอักษรคำว่ารัฐบาลไทยและตัวเลขแจ้งชนิดราคาจะรู้สึกสะดุดครับ ยกส่อง ดูตัวเลขชนิดราคาและรูปลายไทยจะโปร่งแสงนะครับส่องได้เห็นทั้งสองด้านและเมื่อยกส่องจะเห็นลวดลายของภาพซ้อนทับตรงกันพอดีเลยแหละครับ พลิกเอียงถ้าเราพลิกเอียงนะครับจะเห็นตัวเลขแจ้งชนิดราคาซ่อนอยู่ในลายประดิษฐ์ส่วนในลายดอกประดิษฐ์ชนิดราคา500และ 1,000 บาทจะเคลื่อนไหวและเปลี่ยนสลับสีส่วนชนิดราคา100 บาทส่องแล้วจะเป็นประกายเลยแหละครับซึ่งภายในแถบสีก็จะมีตัวเลขและตัวอักษรแจ้งชนิดราคาขนาดเล็กอยู่ด้วยนะครับรวมถึงแถบฟอยล์ภาพ3มิติสามารถเคลื่อนไหวและเปลี่ยนสีสะท้อนแสงด้วยแหละครับและเราจะสามารถมองเห็นธนบัตรเรืองแสงเมื่ออยู่ภายใต้รังสีอัลตราไวโอเลตด้วยนะครับ แต่หลายคนเนี่ยอาจจะมีคำถามว่าถ้าหากเราพบธนบัตรปลอมควรทำอย่างไรนายเอ๊ะขอแนะนำว่าสอบถามแหล่งที่มาจดจำลักษณะผู้ใช้และแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือธนาคารแห่งประเทศไทยที่เบอร์ 02-356-7987 ได้เลยนะครับ ติดตาม เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast Station The Cube ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรง สวัสดีครับ เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบ